สวีดัสสวัสดีนะครับผมอยู่กับผมนะครับเอฟชนายุทธนะครับกับสเก็ตฟุตบอลครับผมในช่วงสายๆแบบนี้นะครับเมื่อคืนแถลงออกมาแล้วนะครับเคาะแล้วนะพรีเมียร์ลีกเนี่ยไม่เลื่อนการแข่งขันแม้บางสโมสรโควิดจะระบาดหนักนะครับ ไม่เลื่อนนะครับสรุปพรีเมียร์ลีกนะฮะ สโมสรในพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับมีมติครับไม่เลื่อนการแข่งขันอย่างเต็มรูปแบบครับแม้ว่าจะมีการแพร่ระบาดของโควิด -19 ในบางทีมนะครับ เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาครับโปรแกรมการแข่งขัน 6 จาก 10 นัดครับผมได้ถูกเลื่อนออกไปครับแต่ทางลีกเนี่ยจะยังคงโปรแกรมแข่งขันเอาไว้ครับหากว่ามีเกมที่ปลอดภัยนะครับผม หลังการประชุมครับผู้ถือหุ้นของพรีเมียร์ลีกเนี่ยเมื่อวันจันทร์ครับก็คือเมื่อวานนะครับได้มีการตัดสินใจแล้วนะว่าจะยังคงทำการแข่งขันตามโปรแกรมที่ถูกวางเอาไว้ แต่ทางด้าน FA เนี่ยกำลังพิจารณาครับถอดถอนเตะ FA ครับนัด replay นะครับผมรอบ 3 และรอบ 4 ในฤดูกาลนี้เพื่อช่วยลดความอัดแน่นของเกมให้น้อยลงนะครับ บางสโมสรในพรีเมียร์ลีกเนี่ยรู้สึกว่าพวกเขาเนี่ยควรลงเตะกันต่อไปครับหากเป็นไปได้เนี่ยเพราะไม่มีการรับประกันครับว่าสถานการณ์จะดีขึ้นหากหยุดทำการแข่งขันขณะที่บางทีมเนี่ยรู้สึกว่าความสมบูรณ์ของรายการนี้เนี่ยกำลังสุ่มเสี่ยงครับและควรมีการยกเลิกโปรแกรมนัดถัดไปนะครับ สโมสรส่วนใหญ่ในพรีเมียร์ลีกเนี่ยครับมีคิวลงเตะ3นัดครับระหว่างวัน Boxing Day ครับจนถึงวันที่2มกราคมครับซึ่งแม้นะผมการตัดสินใจให้เตะตามคิวที่วางเอาไว้แต่ก็ยังมีความหวาดหวั่นว่าเกมจะถูกเลื่อนเพราะเคสโควิดที่เพิ่มมากขึ้นนะครับ นักเตะที่สามารถลงสนามครับจะต้องเจอกับความเหนื่อยล้าจากโปรแกรมที่อัดแน่นนอกจากนี้ยังมีความกลัวระหว่างสโมสรครับเพราะว่าพวกเขาเนี่ยจะต้องลงเล่นแบบไม่มีแฟนบอลอีกครั้งนะครับ ด้านผู้จัดการทีมของพรีเมียร์ลีกเนี่ยและกัปตันทีมครับจะทำการแยกประชุมหารือกันด้วยนะครับในเร็วๆนี้นะครับก็คือตอนนี้นะครับก็คือไม่มีการหยุดนะผมก็คือต้องเตะต่อไปสำหรับทางพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับขนาดโควิดเนี่ยจะระบาดเยอะแค่ไหนก็เตะกันต่อไปนะครับต้องติดตามเพราะว่าถึงให้เตะต่อไปเนี่ยแต่บางแมตช์เนี่ยอาจจะมีการเลื่อนนะครับผมบางแมตช์อาจจะมีการเลื่อนออกไปอีกเราก็ไม่รู้นะครับต้องติดตามเพราะว่าจะเป็นยังไงต่อนะครับขอบคุณครับที่รับฟังในช่วงสายๆครับสวัสดีครับ